ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ของขวัญจากราชาเอลฟ์ เหล่าสมาชิกในสภาเอลฟ์ที่ได้ถูกรับเลือกมา พวกเขาจะเป็นตัวแทนในการตอบสนองความต้องการต่างๆของเผ่าเอลฟ์ทั้งหมด ซึ่งจำเป็นต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น จะต้องมีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปี หรือเป็นผู้ที่มีพลังมากกว่าเขตแดนผู้แท้ในระดับสาม มีบุคลิกที่มีศีลธรรมอันดีงาม เคารพในกฎธรรมเนียมแต่โบราณ หรือมีความรู้ความสามารถที่โดดเด่น และด้วยระบบในการคัดเลือกเหล่านี้ จึงทำให้ภายในสภาเอลฟ์นั้น เต็มไปด้วยเหล่าเอลฟ์ชราที่ติดอยู่กับความรู้ในอดีตที่ไม่สามารถพัฒนาได้ เหล่าเอลฟ์ที่ประสบความสำเร็จนั้น ล้วนแล้วแต่มีพลังอยู่ในเขตแดนผู้แท้กันทั้งหมด พวกเขาสามารถมีอายุเกือบพันปีได้ และยิ่งประธานสภาเอลฟ์ที่มีอายุมานานกว่าพันปี ก็เป็นตาเฒ่าที่คร่ำครึ ด้วยการอธิบายตัดสินเรื่องต่างๆ บางทีใช้เวลา สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีก็ยังเป็นเรื่องที่สบายๆเลย เผ่าเอลฟ์นั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่มีอำนาจมากจนเกินไป นี่จึงเป็นเหตุผลให้เผ่าเอลฟ์มีพัฒนาการช้าเป็นอย่างมาก เพราะเหล่าเอลฟ์รุ่นใหม่ต่างก็ถูกคุกคามด้วยอิทธิพลของเหล่าเอลฟ์หัวโบราณ สภาเอลฟ์เองก็เต็มไปด้วยเหล่าเอลฟ์ชราที่ยึดมั่นถือมั่นในความคิดเดิมๆ ถึงแม้ว่าจะมีการนำวิวัฒนาการเข้ามาใหม่ก็ตามที แต่ตราบเท่าที่เป็นความรู้และภูมิปัญญาในช่วง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีให้หลัง มักจะได้รับการยอมรับจากเหล่าเอลฟ์หัวโบราณซะมากกว่า ด้วยความคิดที่เป็นชนชั้นสูง มีสมบัติผู้ดีของเหล่าเอลฟ์ มีความเชื่อที่หนักแน่น ขนบธรรมเนียมที่เคร่งครัด มันจึงกลายเป็นโซ่ตรวนที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ซึ่งมันได้ปิดกั้นและตรึงเหล่าเอลฟ์เอาไว้แน่นกว่าหมื่นปีแล้ว หมื่นปีนี้ไม่ได้ยาวนานนักสำหรับอารยธรรมของเผ่าเอลฟ์เลย เพราะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำรุ่นต่างๆเพียงแค่สิบรุ่นเท่านั้น แต่ทว่าสำหรับเหล่าอสูรวิญญาณและเผ่ามนุษย์นั้น มันเพียงพอที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบสำหรับพวกเขาเลย ครั้งหนึ่ง พวกเขาเคยเต็มไปด้วยความเหยียดหยันเผ่าต่างๆ และเป็นมหาอำนาจของทวีปแห่งนี้ แต่ในเวลานี้นั้น พวกเขากลับตกต่ำและดูย่ำแย่อยู่ไม่น้อย ถึงแม้ว่าจะอยู่ในป่าแห่งความวุ่นวาย เอลฟ์ก็ยังเป็นกลุ่มอิทธิพลที่ดูจะมีขนบธรรมเนียมที่เกินจำเป็น เผ่าเอลฟ์ที่ยังคงคิดว่าตนเองเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงส่ง รักษาความคิดและประเพณีของตัวเองอย่างแข็งขัน ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องภาพลักษณ์ที่สูงส่งของตนเองเอาไว้ แยกตัวเองว่าเป็นเผ่าพันธุ์ชั้นสูง เหนือกว่าทุกเผ่าในทวีปแห่งนี้ ส่วนเผ่าอื่นๆนั้น พวกเขาต่างก็รู้ดี แม้แต่ในสายตาของมนุษย์ เผ่าเอลฟ์เป็นเผ่าที่แปลกประหลาด ถึงแม้ว่าดูจะไม่ชอบการต่อสู้เหมือนกับเหล่าอสูรวิญญาณ แต่ก็ไม่ได้ให้น้ำหนักอะไรไปทางเผ่าเอลฟ์นักเลย ในขณะเดียวกัน เอลฟ์ตนหนึ่งในสภาก็กล่าวออกมาเสียงดังว่า ฉูเทียนเป็นเผ่ามนุษย์ที่ดุร้ายเป็นอย่างมาก เพื่อให้ได้รับชัยชนะมา เขาไม่สนใจป่าโบราณที่ต้องใช้เวลานานหลายปีในการเติบโต ไม่สนใจชีวิตสัตว์ป่าที่บริสุทธิ์ในป่าแห่งนี้ ช่างเป็นพฤติกรรมที่เห็นแก่ตัวมาก แม้แต่ถูกตัดสินลงโทษแล้ว ก็ยังขัดขืนการจับกุมของเผ่าเอลฟ์อีกด้วย ใช่แล้ว ขอให้พิจารณาเรื่องนี้ใหม่ เอลฟ์ตนหนึ่งก็ได้ลุกขึ้นยืน ทุกสรรพสิ่งต่างก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ไม่สามารถที่จะพรากชีวิตของคนอื่นไปได้ ด้วยการใช้วิธีการที่โหดร้าย สร้างมลภาวะให้กับธรรมชาติ การกระทำนี้เป็นการดูหมิ่นป่าที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นอย่างมากเลย <laughs> หากว่ามีเผ่ามนุษย์อยู่ในการอภิปรายในครั้งนี้แล้วก็ พวกเขาคงจะอดหัวเราะเยาะกับการโต้แย้งของเหล่าเอลฟ์ไม่ได้เลย เพื่อปกป้องป่า ปกป้องธรรมชาติแบบปลอมๆ ไม่คิดเลยว่าจะใช้เหตุผลนี้เพื่อเอาชนะ หากว่าเผ่าเอลฟ์ใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้าง เผ่ามนุษย์คงจะเหมือนกับพวกสมองกลวงอย่างไม่ต้องสงสัย เอลฟ์ในสภาคนหนึ่งก็ลุกขึ้นยืนกล่าว ในขณะที่ใบหน้าของเขาก็มองไปยังรองประธาน รองประธานโยหลีไซซือ ท่านเป็นคนที่ได้รับหน้าที่ให้ไปจัดการกับมนุษย์ผู้นี้ แต่ท่านกลับปล่อยให้เขาหนีออกจากวงวานต้นไม้แห่งชีวิต ดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ ท่านควรที่จะรับผิดชอบด้วย โยหลีไซซือก็ขมวดคิ้วแน่น และกล่าวออกมาว่า ข้าได้ทำการสืบสวนเรื่องนี้แล้ว พร้อมกับทำรายงานส่งให้กับทุกคนแล้วด้วย เรื่องที่กล่าวหาชูเทียนนั้น เป็นเรื่องที่สามารถให้อภัยได้ เรื่องทั้งหมด เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆต่อเผ่าเอลฟ์ของพวกเราเลย ชูเทียนนับว่าเป็นเผ่ามนุษย์ที่มีความสามารถในหมื่นปีที่ยากจะเห็นได้ หากเอลฟ์กระทำการกับเขาโดยไร้เหตุผลแล้วก็ อาจจะทำให้เผ่าของพวกเรานับหมื่นปีที่ผ่านมา ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงมากมายก็เป็นได้ ในขณะเดียวกัน เอลฟ์อีกตนหนึ่งก็กล่าวแย้งออกมาในทันที เรื่องของชูเทียนจะไม่เอ่ยถึงก็ได้ แต่เวยเวยอันที่ขัดกฎของพวกเราอย่างหนัก อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในร้อยปี ท่านไม่เพียงแต่ไม่ลงโทษนาง แต่ยังปล่อยเวยเวยอันไปอีกด้วย นี่ไม่ใช่ว่าท่านได้ทำเรื่องผิดพลาดไปแล้วไม่ใช่หรือ แล้วกฎของเผ่าเอลฟ์ยังจะศักดิ์สิทธิ์อยู่ได้อย่างไรกัน เรื่องนี้ย่อมส่งผลต่อเหล่าเอลฟ์ผู้เยาว์คนอื่นๆเป็นแน่ แล้วท่านได้คิดถึงปัญหาที่จะมีหลังจากนี้แล้วหรือไม่ ใช่แล้วใช่แล้ว ท่านรองประธาน ท่านได้กระทำการน่าผิดหวังเป็นอย่างมาก ใช่ เผ่ามนุษย์จะอย่างไรก็ช่าง แต่เหวยเหวยอันที่ทำผิดกฎของเผ่าพันธุ์นั้น ถือว่าเป็นความจริง โยหลี่ไซซือในเวลานี้ดูไม่ค่อยจะมีความสุขนัก องค์หญิงเหวยเหวยอันนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีมิติ สิ่งนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนความเป็นอยู่ของเผ่าเอลฟ์เรา ข้าให้นางไปอยู่เคียงข้างฉูเทียน เพื่อเรียนรู้ภูมิปัญญาต่างๆให้ลึกซึ้งมากกว่าเดิม เรื่องนี้เผ่าเอลฟ์ควรที่จะสนับสนุนนางมากกว่า จะอย่างไรก็ช่าง เผ่าเอลฟ์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ที่เผ่าเอลฟ์ต้องไปเรียนรู้กับมนุษย์น่ะ นี่เป็นเรื่องที่ลบหลู่เผ่าพันธุ์เอลฟ์อย่างถึงที่สุดเลย ในขณะที่เหล่าเอลฟ์ต่างก็โต้เถียงกันไปมา เกิดความวุ่นวายต่างๆ หลายๆคนก็ตะโกนออกไปเสียงดัง บางคนก็นิ่งเงียบ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีเหล่าสมาชิกบางคนที่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงใหม่เช่นกัน เหล่าคนแก่หัวโบราณมักจะใช้อำนาจบาตรใหญ่เกินไปแล้ว เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมเผ่าเอลฟ์นั้น มีการโต้เถียงกันมานานหลายต่อหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่ได้ข้อสรุปกันสักที ราชาเอลฟ์ก็ดูเหมือนจะนิ่งต่อไปไม่ได้แล้ว เขาจึงกล่าวออกมาทันทีว่า การประชุมในวันนี้ ปัญหาที่มีอยู่จะกลับมาสนทนากันในครั้งหน้า เหล่าสมาชิกสภาเอลฟ์ก็ไม่มีความเห็นเป็นอื่น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดที่ถูกลากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคำว่ากฎระเบียบแล้ว ทุกครั้งมีแต่จะกินเวลานานไปโดยเปล่าประโยชน์ เรื่องวันนี้ สิบวันก็ยังไม่เสร็จสิ้น วันพรุ่งนี้ค่อยกลับมาเริ่มเรื่องใหม่ยังจะดีกว่า หลังจากที่ราชาเอลฟ์ยกเลิกการประชุม เขาก็เดินทางมาทางระเบียง เป็นระเบียงของราชวังเอลฟ์ที่สร้างอยู่บนหน้าผา มีน้ำตกสะท้อนแสงระยิบระยับไหลลงมาเอื่อยๆ ไหลผ่านระเบียงที่มองเห็นภาพรวมทั้งหมดของป่านิรันดร์แห่งนี้ได้ แสงตะวันก็ส่องประกายตัดผ่านกำแพงป้องกันเกิดแสงสว่างจ้า ทุกๆพื้นที่ ทุกๆตารางนิ้วของป่านิรันดร์แห่งนี้ ถูกปกคลุมไปด้วยความงาม และแสงอันรุ่งโรจน์ ประกายแสงสีส้มแดงจากดวงสุริยันนั้น ได้สาดส่องไปทั่วทั้งป่า เหล่าเอลฟ์ที่ขับขานเสียงเพลง สร้างสรรค์งานศิลปะ นับว่าเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความสงบ เป็นดินแดนสวรรค์ที่น่าอยู่อาศัยเป็นอย่างยิ่งเลย ใบหน้าที่ดูขึงขังทะมึงทึงของราชาเอลฟ์ ก็ได้แต่ทอดถอนใจออกมาเบาๆ สถานการณ์ของเผ่าเอลฟ์ในเวลานี้ เขารู้สึกเหนื่อยหน่ายใจถึงที่สุด อาณาจักรเอลฟ์ไม่แม้แต่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เอลฟ์แต่ละตนนั้นต่างก็ดื่มด่ำกับความสงบมากจนเกินไป นำตัวเองเข้าไปอยู่ในความฝัน รอคอยเปลวเพลิงแห่งสงคราม ที่กำลังลุกไหม้มาจนถึงใต้เท้าตัวเองถึงจะตื่นอย่างนั้นหรือ บางทีกว่าจะรู้ตัวคงจะสายเกินไปแล้ว โยลีไซซือก็เดินมาด้านข้างของราชาเอลฟ์พร้อมกับกล่าวว่า เมืองละวีตีได้ส่งข่าวมา ตอนนี้ได้เกิดภัยพิบัติขึ้นรอบๆ มีเผ่าอื่นก่อการกบฏ ไม่สามารถที่จะปกครองได้ บางทีสถานการณ์คงจะไม่ดีนัก หากว่าพวกเราไม่ยกทัพออกไปช่วยแล้วก็ เมืองดังกล่าวจะต้องพ่ายแพ้และถูกยึดไปแน่ <laughs> ยกทัพออกไปหรือ ราชาเอลฟ์ได้แต่ส่ายหน้าไปมา สภาเอลฟ์จะเห็นด้วยอย่างนั้นหรือ โยลีไซซือก็เผยสีหน้างุนงง งั้นพวกเราก็ทำลายความแข็งแกร่งของพวกเขา การจะได้เมืองมาแต่ละเมืองนั้น ยากลำบากเป็นอย่างมาก จะทิ้งไปง่ายๆเช่นนี้นะหรือ มันก็ไม่มีทางเลือกที่ต้องปล่อยไปเช่นนั้น ราชาเอลฟ์ได้กล่าวออกมาเสียงดัง ภายในสมองของเขาในตอนนี้ มีความคิดมากมายอัดอั้นที่เป็นเชื้อไฟอยู่ ราวกับว่าเมื่อมีน้ำมันเทลดลงมา มันก็จะเกิดการเผาไหม้ขึ้นมาในทันที อารมณ์มากมายก็ดูเหมือนจะปะทุลุกโชน ก่อนที่จะมีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวของเขา ละทิ้งไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ อาจจะมีวิธีอื่นให้ใช้ก็ได้ โยลีไซซือถึงกับรู้สึกประหลาดใจ หมายความว่าอย่างไรหรือ ราชาเอลฟ์ก็หันหลังกลับไปมองโยหลี่ไซซือ พร้อมกับกล่าวออกมาว่า เด็กหนุ่มเผ่ามนุษย์ผู้นั้นมีนามว่าฉูเทียนสินะ ข้าสนใจเขาเป็นอย่างมาก เขามีความสามารถที่จะบริหารและขยายเมืองเล็กให้เติบโตเจริญก้าวหน้าได้ แต่ทว่าเมืองเล็กก็ยังเป็นเพียงแค่เมืองเล็ก สถานที่เหมาะสมมากมายในป่าแห่งนี้ มีอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ถึงแม้ว่าเมืองเล็กจะเติบโตเพียงใด แต่ก็ไม่ได้นับว่าประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงหรอก โยลีไซซือราวกับว่าสามารถคาดเดาความคิดของราชาเอลฟ์ได้ อย่าบอกนะ ท่านหมายความว่า ทันใดนั้น ราชาเอลฟ์ก็ได้กล่าวออกมาทันที กองกำลังเผ่าเอลฟ์ที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ พวกเราก็เพียงแค่ขอให้สหายที่เชื่อถือช่วยเหลือก็พอ ข้าคิดว่า ตอนนี้ฉูเทียนจำเป็นต้องการเมืองสักเมือง ไม่เพียงแต่มีเมืองเป็นของตัวเองในป่าแห่งนี้ และเขายังมีความสามารถที่จะใช้ความสามารถครองใจคนในป่าแห่งนี้ได้ด้วย ซึ่งข้าจะมอบเมืองนี้ให้กับเขา ไม่เพียงแต่รับประกันว่าเมืองจะไม่ต้องตกเป็นของคนอื่น แต่ยังช่วยลดความยุ่งยากของสหายในเวลาที่เหมาะสมได้อีกด้วย เออ แต่ว่าอิทธิพลของฉูเทียนตอนนี้ยังอ่อนด้อยจนเกินไป เมืองดังกล่าวนั้นไม่ใช่เมืองธรรมดา เขาจะสามารถควบคุมมันได้จริงๆนะหรือ แน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงไม่น้อย พวกเราจึงต้องแอบช่วยเหลืออยู่ด้านหลังไงล่ะ ราชาเอลฟ์ก็ได้โอกาสกล่าวออกไป แต่ทว่าอย่าได้ลืมนะว่าเผ่ามนุษย์นั้นยิ่งเสี่ยงก็ยิ่งชื่นชอบ ตราบเท่าที่ผลประโยชน์นั้นมันเพียงพอ ยิ่งรู้ว่าเสี่ยงมากเท่าไหร่ ผลประโยชน์ก็จะมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาไม่มีทางลังเลอย่างไม่ต้องสงสัย นี่แหละคือสิ่งที่เผ่ามนุษย์แตกต่างจากเผ่าเอลฟ์ของพวกเรา โยลีไซซือถึงกับรู้สึกสลดเลยทีเดียว เมื่อได้ยินประโยคสุดท้ายนั้น แต่มันก็เป็นความจริงที่ยากจะปฏิเสธได้ ราชาเอลฟ์ก็รีบโบกมือไปมา ไปได้แล้ว อีกอย่างนะ เมืองดังกล่าวนั้นก็ยังอยู่ภายใต้นามของป่านิรันดร์ แน่นอนว่าฉูเทียนจำเป็นที่จะต้องมีกองกำลังที่แข็งแกร่งเพียงพอที่จะเป็นเจ้าเมืองแห่งนั้น ส่วนเขาจะควบคุมเมืองดังกล่าวได้จริงหรือไม่นั้น ก็ต้องคอยดูความสามารถของพวกเขาแล้วนะ รับบัญชา โยหลี่ไซซือก็รีบออกจากป่านิรันดร์ทันที ในเวลานั้นเขาได้ขี่เหยี่ยวมังกร พุ่งไปที่เมืองเล็กออตโตแมน ในเวลาค่ำคืน เพียงแค่หนึ่งวันก็เดินทางมาถึงแล้ว เมืองเล็กแห่งนี้นับว่าเป็นสถานที่คึกคักไม่น้อย เหล่าคนมากมายหลากหลายเผ่าพันธุ์ ต่างก็เดินทางมายังที่แห่งนี้ ทุกคนต่างก็ดื่มสุราอาหารกันอย่างมีความสุขในเมืองเล็กๆแห่งนี้เป็นอย่างมาก โยหลี่ไซซือได้เดินทางมายังเมืองเล็กใต้ดินแห่งนี้ แม้ว่าเมืองเล็กแห่งนี้จะไม่ใหญ่นัก แต่ทว่ากลับมีแสงสว่างจ้าราวกับตอนกลางวัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ก่อสร้างขึ้นมานั้น มีแสงไฟระยิบระยับ เส้นทางในเมืองแห่งนี้ก็มีมากมาย ราวกับเส้นเลือดฝอย มีเหล่าพ่อค้าและชาวเมืองต่างๆเดินกันขวักไขว่ไปมา ถือว่าเป็นเมืองเล็กที่มีคนมากมาย มีการจราจรที่คับคั่ง เรื่องแบบนี้แทบจะไม่เคยเห็นในเมืองเอลฟ์อย่างแน่นอน เมืองเล็กแห่งนี้นั้นมีทั้งโรงภาพยนตร์ มีโรงแรม มีร้านค้าจิปาถะ และยังมีสถานที่แตกต่างที่เป็นที่เฉพาะอยู่มากมาย ทุกเผ่าพันธุ์ก็ดูเหมือนว่าจะมีใบหน้าที่มีความสุข แต่ถึงกระนั้นสถานที่ที่มีคนมากมายพลุกพล่านที่สุดก็คือ ตลาดเมืองเล็กออเตอร์แมน ตลาดเมืองเล็กออเตอร์แมนนั้นมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก มีวัตถุดิบภายในป่ามากมาย ไม่ว่าจะขนส่งมายังตลาดแห่งนี้เท่าไหร่ ก็สามารถขายไปได้ทั้งหมด และยังมีวัตถุดิบอื่นๆที่เหล่าเผ่าพื้นเมืองต้องการ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยา ยันเวท ซึ่งมีเป็นจำนวนไม่มาก แต่ไม่ว่าจะมีความต้องการมากเท่าไหร่ เมืองเล็กแห่งนี้ก็สามารถจัดหามาได้ทั้งหมด นับว่าเป็นปริมาณการขายและการซื้อที่สูงเป็นอย่างมากเลย ทำให้ตลาดแห่งนี้มีพ่อค้าหนุ่มสาวที่มีชีวิตชีวาเดินทางมาเป็นจำนวนมาก ทั้งเผ่ากอบบิน เผ่าหนู และเผ่ากระต่าย ที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอ ก็มีกระจายตัวอยู่ทุกที่ ในขณะเดียวกันก็ไม่มีเผ่าพันธุ์ซีเหรินโม่ที่ปล้นชิงแล้ว เพราะพวกเขามีความเข้าใจถึงการแลกเปลี่ยนเป็นอย่างดีในเมืองเล็กแห่งนี้ พวกเขาสามารถขายทรัพยากรมากมาย ขอเพียงแค่มีร่างกายที่แข็งแกร่ง สามารถหาทรัพยากรมาได้อย่างเพียงพอ เพื่อทำการขายในเมืองเล็กแห่งนี้ และศิลาก่อเกิดจำนวนเล็กน้อย ก็ยังสามารถที่จะซื้ออาหารกระป๋องได้เป็นจำนวนมากด้วย หรือแม้กระทั่งสามารถซื้ออาหารจากโรงแรมได้โดยตรง เมืองเล็กแห่งนี้ได้ปฏิบัติต่อทุกเผ่าอย่างเท่าเทียมกัน หลากหลายเผ่าที่อ่อนแอที่ไม่เคยได้รับความเป็นธรรม สถานที่แห่งนี้จึงนับว่าพิเศษต่อพวกเขาเป็นอย่างมาก การขนส่งผ่านมิตินั้นก็สร้างความเจริญรุ่งเรือง ด้วยเทคโนโลยีที่เอลฟ์จะได้รับนี้ นี่คือโอกาสที่ยอดเยี่ยม แม้แต่พวกเอลฟ์แก่หัวโบราณ คงจะต้องหยุดและมองมา เพราะสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่นั้น แม้แต่หยูหลี่ไซซือที่ได้เห็นความเจริญนี้ ก็แทบจะทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว เด- เดี๋ยวก่อน ท- ท่านพูดว่าอะไรนะ ฉู่เทียนรู้สึกราวกับว่ามีโชคก้อนโตหล่นลงมากระแทกหน้าของเขาอย่างรุนแรง นี่ราชาเอลฟ์จะมอบเมืองให้กับข้าเมืองหนึ่งอย่างนั้นหรือ อืม ถูกแล้ว โยลี่ไซซือก็กล่าวย้ำ เมืองนี้นับว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่อยู่ใจกลางของป่าแห่งความวุ่นวาย สถานที่ดังกล่าวนั้นมีพลังจิตวิญญาณที่หนาแน่น บริเวณรอบๆเอง ต่างก็เต็มไปด้วยสถานที่ลึกลับซุกซ่อนเอาไว้ นี่คือเมืองใจกลางของป่าแห่งความวุ่นวาย ซึ่งมีประชากรและทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ เหนือล้ำเกินกว่าจินตนาการได้ หากว่าเจ้าสามารถคว้ามันมาได้อย่างราบรื่นแล้วก็ มันจะสามารถช่วยให้เจ้ามีอิทธิพลที่แข็งแกร่งขึ้นในป่าแห่งนี้ ทุกคนในหอการค้าปาฏิหาริย์ถึงกับตื่นตะลึงตาตั้งเลยทีเดียว นี่มันอะไรกันเนี่ย อยู่ๆก็เหมือนมีโชคหล่นทับพวกเขา